สวัสดีครับ เอิร์ธสายจกนะครับ วันนี้พามาดูรถขุด แต่งขุดคลองนะครับ แต่ง slope ครับ กับเจ้ารถขุด ฮิโรแม็กนะครับ แต่ง slope คู่กับเจ้าซันเวิร์ดครับ มาดูวิธีการแต่ง slope ของเขานะครับ slope ไปด้วยแต่งคันไปด้วยนะครับ แต่งคันไปพร้อมครับ นิ่มมากเลยครับ เครื่องนี่นิ่ม ฝั่งนี้ slope เสร็จแล้วนะครับ ฝีมือครับฝีมือ การดึงขึ้นมือต้องนิ่งนะครับ ต้องนิ่งจริงๆนะครับ slope ดินบางๆแบบนี้จะ slope เร็วกว่า slope ไปด้วยแต่งคันไปด้วยนะครับ วันก่อนแกบอกว่าแก clearing ไม้ไปโดนกระจกแตกเลยนะครับ กระจกข้างล่าง อันตรายนะครับ clearing ต้นไม้นี่ ถ้าไม่ระวังนี่ รถบางคันเขาจะมีตะแกรงไว้ข้างหน้านะครับ เขาจะมีตะแกรงกันครับ กันเศษไม้เศษดินกระเด็นไปโดนกระจกนะครับ บึกบึนมากครับ คันนี้ แต่ผมลืมสังเกตนะครับ ตัวนี้ไม่มีหูช้างนะครับ หูช้างไม่มีนะครับ บุ้งกีนะครับ จะเป็นบุ้งกีแล้วก็ฟันเลยครับ ไม่เหมือนพวกรถผมครับ หูช้าง บางคนไม่รู้จักหูช้างตัวนี้นะครับ คันโน้นไม่มีนะครับ วันหนึ่งก็ slope ไปได้เยอะเหมือนกันนะครับ แกเร่งแค่ประมาณหกขีดเจ็ดขีดเองครับ เห็นเท่าแก เขาบอกว่า เขาลดรอบเครื่อง ลดรอบเครื่องด้วย แล้วไม่ไม่ให้เร่งสุดด้วย เพื่อประหยัดน้ำมันครับแกบอกว่าแกขุด เติมน้ำมันเต็มถังนี่ขุดได้สามวันนะครับ แต่ว่าประหยัดจริงๆนะครับคันนี้ แต่ผมก็เห็นแกเติมน้ำมันตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วครับ สามวันวันนี้แหละครับ ครบสามวันวันนี้ ของผมเติมไปสองรอบแล้วแกเพิ่งเติมไปรอบเดียวเองครับ ประหยัดจริงๆ นี่แหละครับ การขุด ตัดตีน slope ก็สำคัญนะครับ เราต้องเผื่อนะครับ สมมุติว่าตีน slope สามเมตรเราต้องตัดสักประมาณสามเมตร สี่สิบ สามเมตรห้าสิบนะครับ เพราะว่าเผื่อดินไหลนะครับ ไม่มีใครดึงดินได้หมดหรอกครับ ดินมันไหลลงมาเห็นไหมครับ ดินมันไหลลงมากองอยู่ข้างล่างกัน ถ้าเราจะมัวเคลียร์เคลียร์ดิน ดึงขึ้นไปให้หมดนี่เสียเวลาครับ วันหนึ่งไปไม่ถึงไหนแล้วครับ ขุดอยู่แต่ที่เดิมนั่นแหละครับ ไอ้พวกดินที่ไหลลงมานี่ ทำให้ ระดับ ก้น slope นี่ขาดได้นะครับ การตัดก้นนี่สำคัญเลยครับจะ slope ตรงไม่ตรงก็อยู่ที่การตัดก้นนี่แหละครับและการยืนรถด้วย ตัดก้น slope ไม่ตรงต่อให้ยืนรถตรงขนาดไหนก็ ตัดไม่ได้ตรงหรอกครับ มันจะเอ็นมันจะแหว่งไปทั่วแล้วครับ สำคัญนะครับสำหรับ คนที่เพิ่งหัด slope ใหม่หรือคนเพิ่งหัดขับใหม่นะครับ ต้องเข้าใจนะครับ การทำงานทุกงานนะครับ ต้องเผื่อด้วยครับ ต้องรู้จักเผื่อครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาเป๊ะอย่างเดียวไม่ได้ครับ เกินดีกว่าขาดนะครับ ขุดเกินนิดหน่อยก็ไม่เท่าไหร่ครับ เกินนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ แต่ถ้ามันขาดนี่แหละครับ ปัญหาแหละครับ ต้องแก้ใหม่หมดครับ ถ้าเราแก้นี่มันจะหนักกว่าเดิมนะครับ เท่ากับขุดสองสองรอบเลยนะครับ เท่ากับทำงานสองรอบ แทนที่จะทำรอบเดียวให้จบ ก็ไม่จบนะครับ ทำสองรอบยังไง คือ ทำสองรอบนี่ ไม่ใช่ว่าเราจะมายืนแต่ง slope แบบนี้ได้อีกนะครับ เราต้อง ลง ไปแกะ ตีน slope ข้างล่าง ถ้ามันขาดนะครับ ลงไปแกะตีน slope ข้างล่างครับ แล้วเอาดิน ที่ที่เราขุดทำคันเนี่ย เอาออกให้หมด เพื่อยืน slope แบบนั้นครับ เพื่อยืน slope แบบนั้นอีก เสียเวลาครับ เสียน้ำมันเสียเงินครับ เราเป็นคนขุดไม่ค่อย เราเป็นคนทำไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เพราะเรากินเงินเดือนเท่าแก่สิครับ ปวดหัวเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วทำงานต้องทำให้จบครับ ทำไม่จบครับเสียเวลาเสียเงินครับ จะทำงาน รอบเดียวเสร็จหรือจะทำสองรอบครับ ทำงานจะเหลือไม่เหลือก็อยู่ที่เรานี่แหละครับ ถ้าเราทำจบรอบเดียวแบบไม่ต้องแก้ไม่ต้องอะไร ก็เหลือครับ ถ้าแก้แล้วแก้อีก บางทีก็เหลือครับแต่เหลือน้อย เพราะฉะนั้นแล้วการทำงานต้องรู้จักเผื่อครับ ไม่ใช่ว่าจะขุดตามหลักเป๊ะๆมันอยู่ที่เราครับเราจะขยายสักนิดหนึ่งก็ได้ มันขึ้นอยู่ที่มันขึ้นอยู่กับเราอยู่แล้ว ครับเดี๋ยวผมขอทำงานก่อนนะครับ ยังไงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง เอิร์ธสายจกด้วยนะครับ แล้วจะพาไปดูคลิปใหม่ๆ การ ขุดคลองขุดสระ ขุดแก้มลิง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกับทีมงานทวีกิจ ทีมนะครับ สวัสดีครับ